เคลื่อนไหวแล้วพ่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกโพสต์แล้วจุดพลุฉลองข่าวดีกับลูกสาว อยู่ในวงการบันเทิงมานานมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวสำหรับสาวเก่งสุดแกร่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ซึ่งที่ผ่านมาใบเฟิร์นมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนเธอก็ยังทำได้แบบเต็มที่และทำออกมาได้ดีทีเดียว จนล่าสุดทำให้ยอดติดตามในอินสตาแกรมของใบเฟิร์นในตอนนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 13 ล้าน follow ทางด้านของคุณพ่อของสาวใบเฟิร์นก็ได้แคปภาพอินสตาแกรมของใบเฟิร์นแล้วก็โพสต์ลงสตอรี่ในอินสตาแกรมอีกนะคะ แล้วก็เขียนข้อความแสดงความยินดีกับลูกสาวด้วย และพร้อมกับใส่อีโมจิรูปจุดพลุฉลองร่วมกับใบเฟิร์นอีกด้วยค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะยอดติดตามใน IG ทะลุไปที่ 13 ล้าน follower แล้วนะคะ ถือเป็นยอดติดตามที่เยอะมากทีเดียวค่ะสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเมื่อเห็นลูกประสบความสำเร็จก็ย่อมดีใจกับลูกนะคะสำหรับพ่อของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็เช่นเดียวกัน เชื่อว่าก็คงดีใจจนยิ้มแก้มปริกันเลยค่ะ ถึงกับแคปภาพไปลงในสตอรี่อินสตาแกรมด้วย เราไปชมภาพโมเมนต์น่ารักของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและคุณพ่อกันเลยค่ะ